ปรียบเหมือนสายเป้าหมายเปลี่ยนไม่ได้วิธีการเปลี่ยนได้แน่ค่ะคืนไมค์ให้ค่ะพี่ FC พี่จูค่ะ
โอ้สุดยอดเลย โอ้ นานมากที่ไม่ได้ยินเสียงวันนี้มาเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสภากาแฟนะคะ วันนี้ก็มาให้ความรู้มากมายเลยนะคะ ตั้งหลายหลายข้อเนี่ย <laughs> จดได้เหมือนกันแต่เข้าใจว่าทุกท่านก็คงฟังไปแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาของท่านอื่นนะคะ เพราะว่าพี่ต๋อย ให้ความรู้เยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ่งที่ปรารถนา ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเปิดไมค์พูดก็เป็นโอกาสที่ดีของทุกคนนะคะ บางท่านก็อาจจะพูด ถ้าเริ่มต้นพูดเนี่ยอาจจะพูดนานนานหรือว่ายังไปช้าๆ แต่ต่อไปเนี่ยการฝึกบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราพูดเร็วขึ้น แล้วเราก็ใช้เวลาน้อยลง ถ้าใช้เวลาน้อยลงเราก็มีโอกาสในแต่ละท่านเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็หวังเป็นเช่นนั้นนะคะ Forward together ยังมีเวลาสำหรับผู้ที่จะแชร์ประสบการณ์ค่ะ
ยกมือ
ก็ขอเชิญเปิดไมค์เลยนะคะ
ยกมือ ยกมือ
เชิญเลยค่ะคุณปัญญา ไม่มาไม่ได้ค่ะ
ให้เรารีบทำไวๆ ทุ่มเทไม่ยั้งให้สุดกำลังใจ ไม่ยอมพ่ายแพ้ไม่ว่าพบอะไร จะยากอะไร เราก็ต้องไปให้ถึง สวัสดีค่ะพี่จูสวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านณห้องแห่งรักของพวกเรานะคะ จากห้องซูมนะคะย้ายมา meeting นะคะ ก็ยังเป็นห้องแห่งรักของพวกเราอยู่นะคะทุกคนก็จะใช้เวลานะคะในการปรับนะคะปรับตัวนะคะว่าเอ้ยอันนั้นห้องซูมนะอันนี้ห้อง meeting นะอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็จะมีแบบว่าบางท่านก็จะหาปุ่มนู่นปุ่มนั่นไม่เจอนะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็เจอค่ะหรือไม่พรุ่งนี้ไม่เจอนะคะวันมะรืนก็เจอค่ะเพราะอะไรก็ถามสิคะใครหาอะไรไม่เจอก็ยกมือถามสิคะเดี๋ยวเราจะพากันนะคะในห้องนะคะในห้องไลน์ห้องไหนที่เราติดต่อกันได้เนี่ยเราสามารถถามกันได้หมดเพราะเราคือ OMC นะคะที่รักนะคะแห่งเขาเรียกอะไร ทั้งเป็นที่รักนะคะของพวกเรานะคะและเป็นทั้งที่เขาเรียกอะไรเงินไหลมารัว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 นะคะทุกคน <laughs> ในวันที่เราเขาเรียกว่าสร้างเครือข่ายให้แล้วเสร็จนะคะทุกคน1แตก2 1แตก2เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเพียงแค่ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องนะคะให้กับประชาชนนะคะหลายหลายท่านแม้พูดอย่างกับสส <laughs> ให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยธุรกิจเราอ่ะมันเป็นธุรกิจที่โปร่งใส ขาวสะอาดนะคะเขียนขึ้นไปบนบล็อกเชนนะคะที่ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่าสัญญาไว้อย่างไรก็จะต้องจ่ายแบบนั้นเข้า100กระจายออก100ทันทีนะคะทุกคนเอาตรงนี้นะคะไป ประกาศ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 บอกทุกๆคนค่ะเหมือนอย่างพันที่ทำทุกวันนี้นะคะทุกคนเราจะได้ทั้งรายได้นะคะจาก Reels นะคะทุกคนเราจะได้ทั้งรายได้นะคะจาก OxCASH แต่ OxCASH คือเส้นตรงทางการเงินได้ไวกว่าเพราะว่า Reels นะคะเราจะต้องนะคะ1ปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมคะทุกคน Reels เนี่ยเราจะต้องทำการปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องทุกๆท่านนะคะคือเพื่อนมนุษย์เนี่ยแหละเพราะอะไรทุกๆคนคือคนสำคัญของกันและกันไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของ Reels นะคะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของ OxCASH เส้นตรงทางการเงินทุกคนคือคนสำคัญของกันและกันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทำอะไรก่อนคะทำควบคู่กันไปค่ะทุกคนเพราะอะไรคะมันคือการทำการตลาดค่ะมันคือการทำการตลาดได้ทั้งสมาชิกนะคะใน OxCASH นะคะได้ทั้งสมาชิกนะคะใน Reels ค่ะทุกคน เห็นไหมรายได้ทั้งนั้นทุกคนขอเพียงนะคะมือถือ1เครื่องนะคะที่เรามีนะคะสามารถจิ้ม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 แล้วเงินไหลมาค่ะทุกคนเอาไหมคะทุกคนเอาไหมคะทุกคน เอาก็ต้องสมัคร OxCASH ก่อนค่ะทุกคน 1,000 บาท1,000 บาทแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็เอาแค่500นะคะแค่บัญชีเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีนะคะ2บัญชีเลยค่ะทุกคนเพราะอะไร บัญชีแรกนะคะเราทำแบบธรรมดาเราทำแบบธรรมชาติค่ะใครเก่งก็ได้ไปค่ะ 30% นะคะไอ้ 36% ถึง 55 56% นะคะแต่บัญชี OMC คือเราจะต้องช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันที่แท้ทรูนะคะเพราะอะไรเราจะต้องส่งคนของเราค่ะถึงแม้จะเป็นคนที่เรารักมากๆๆๆๆๆนะคะเราก็จะต้องส่งให้คนอื่นนะคะทุกคนเพราะอะไรเพราะเรามีโมเดล127ค่ะทุกคนเรามีโมเดล127แปลว่าอะไรคะช่วยกันไงคะทุกคนช่วยกันมีธุรกิจไหนที่ทำแบบนี้ไหมคะทุกคนไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเอาตรงนี้นะคะไปบอกเพื่อนๆเรานะคะเพราะอะไรคะเพราะ ไม่มีธุรกิจใดนะคะที่เข้า100ออก 100% นะคะทุกคนไปนั่งคิดนอนคิดนะคะว่าเวลาที่ทุกคนขายสินค้า สำหรับท่านที่ขายสินค้านะไม่ใช่บอกว่าหยุดขายนะไม่ใช่ <laughs> คืออะไรที่ใช้ก็คือใช้อยู่เหมือนเดิมทำเครือข่ายของทุกคนไปตามปกตินะคะแต่ว่าเขาเรียกอะไรเรานะคะเอาตัวเองค่ะมาโฟกัสเส้นตรงทางการเงินก่อนเพื่ออะไรคะเรียงร้อยเงินของเรา 1,000 เนี่ยให้มันเกิดมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทวีคูณทวีคูณทวีคูณนะคะทุกคนตรงนี้นะคะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยตัดสินใจใน1วันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรใดๆนะคะเราไม่เริ่มประกาศตัวออกไปเฮ้ยเราทำ OxCASH นะเฟ้ยเนี่ยค่ะทุกคนจะมาหาเราไหมทุกคนทุกคนจะมาหาเราไหมไม่มีค่ะไม่มีใครมาหาเราค่ะแต่ถ้าเกิดเราประกาศตัวออกไปปั้งค่ะทุกคนวันใดวันหนึ่งเขาจะตัดสินใจสำเร็จที่จะก้าวเข้ามาใน OxCASH นะคะแล้วแปลว่าอะไร ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำสำเร็จในวันนั้นนึกออกไหมคะเขาก็ต้องเอาตัวเองค่ะเข้ามาเรียนรู้นะคะเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะได้สร้างรายได้เหมือนกับเรานะคะคือของเรามันง่ายมากแต่ทุกคนปิดกั้นไงเฮ้ยมันยากอะอะไรเงี้ยแต่จริงมันโคตรง่ายอะทุกคนแค่1คนมีคน2คนของตัวเองนะคะพอ1คนมีคนของ2คนของตัวเองคน2คนของตัวเองก็ไปมีคน2คนต้องอย่างนี้เนาะคน2คนของตัวเองก็ไม่มี2คนของตัวเองเนี่ยค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนมันเกิดรายได้ตามผังโครงสร้างไงทุกคนมันก็เหมือนเราไปขายสินค้านั่นแหละเมื่อเราสร้างเครือข่ายในการขายสินค้านะคะเราก็ได้รายได้ตามผังโครงสร้างแต่มันต่างกันตรงที่ว่าของเรามันโยนขึ้นไป4ชั้นนะคะทุกคนแต่สินค้าคือโยนขึ้นไปนะคะให้แม่ทีมของเราใช่ไหมทุกคนตรงนี้นะคะและมันเข้าไปเท่าไหร่ 100% ครบไหมไม่ครบค่ะเพราะอะไรเพราะเขามีเรื่องของสินค้าเพราะเขามีเรื่องของเจ้าของอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะเขาเป็นผู้บริหารที่จะต้องบริหารทำการตลาดนะคะซึ่งของเราเนี่ยคือ 5% นึกออกไหมคะที่ไปทำการตลาดอยู่บนบล็อกเชน ที่ท่านแอบบี้เนี่ยเอาไปใช้ทำการตลาดก็คือ 5% ที่เหลือ 95% นะคะคือส่งตรงนะคะถึงผังโครงสร้างของเราทุกๆคนไม่ว่าแม่ทีมทำลูกทีมมีสิทธิ์ลุ้นได้รับเม็ดสีฟ้าหรือลูกทีมทำมีสิทธิ์หรือลูกทีมทำได้รับอยู่แล้วเต็มๆ <laughs> เท่าไหร่คะ5 10 15 20 25นี่แปลว่าอะไรคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่บังคับเราไงมันเป็นเรื่องที่บังคับเราไงบังคับให้เราดูแลลูกทีมของคุณ ดูแลลูกทีมของคุณให้ทำงานให้เป็นใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ดูแลลูกทีมเป็นไงคะทุกคนก็ทำงานไม่เป็นไงเราก็ต้องพยายามค่ะพยายามส่งข้อมูลนะคะพยายามทำแบบนี้นะติดตั้งกระเป๋าทำแบบนี้นะเนี่ยค่ะโอเคพาคนมานะเดี๋ยวทำให้แล้วเดี๋ยวพอทำไปทำไปนะคะเดี๋ยวก็จะทำเป็นเองนี่คือธุรกิจของเราค่ะทุกคน คือการค่อยๆสอนนะคะให้ทำเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะทุกคนและอะไรคะเราไม่ได้มีแค่3ช่องทางในการทำเงินเราไม่ได้มีแค่3ช่องทางในการทำเงินค่ะทุกคน3ช่องทางเนี่ยคือ36 ถึง 56% ใช่ไหมคะต่อมานะคะเรามีอะไรคะทุกคนเรามีเราอยากเรียนรู้ไหมอะซื้อถูกขายแพงเราก็ได้กำไรไหมอะเอาวันละ30 40อะนั่งอยู่เฉยๆเอากำไรจาก3ข้อนั้นอะมาทำรายได้อะดีไหมคะทุกคนเอากำไรจาก3ข้อนั้นอะมาทำรายได้ดีไหมคะทุกคนเอ้าเราก็ต้องคิดค่ะเอาก็มันกำไรไงกำไรเอามาต่อยอดกำไรทำไมมันจะไม่ดีเฮ้ยแล้วเขาทำยังไงกันอะแค่เงิน 1,000 บาทอะเริ่มต้นครั้งเดียวอะและเก็บเกี่ยวไปตลอดชาติอะเอาป่ะถ้าเอาก็เข้ามาค่ะเล่เข้ามาค่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากสนใจก็ทักคนแชร์นะทุกคน สนใจก็ทักมา ระหว่างนี้กำลังไลฟ์สดไปด้วยนะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนเขาเรียกว่าช่องทางนะคะในการที่เราจะสื่อสารกับเพื่อนนะคะเพื่อนๆของเราค่ะเพราะอะไรคะโลกนี้ไม่ได้มีอะไรที่ง่ายนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะมันมีแพลตฟอร์มอีกมากมายนะคะที่ล่อลวงทุกคนนะคะไปทำนะคะไปติดกับนะคะทุกคนบอกว่าเป็นไงหาง่ายใช่ไหมได้เงินง่ายใช่ไหมเอาเงินเข้าไปนะคะก้อนนึงนะคะเสร็จแล้วเบิกเงินของตัวเองออกมาไปนั่งคิดนะคะว่าเบิกเงินของตัวเองออกมาหรือเปล่านะคะคือเงินอ่ะ ก้อนหนึ่งของเราอ่ะเบิกมาทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยใช่เงินของเราไหมคะทุกคนแต่ธุรกิจเครือข่ายคือเงิน1ก้อนนะคะกระจายไปค่ะ1 2 3 4นะคะเสร็จแล้ว เขาเรียกว่าเครือข่ายนี้นะคะก็โยงใยกันนะคะพอ คนของเรานะคะทำงานปุ๊บนะคะอ๋อก็เขาเคยได้รับในส่วนแบ่งตรงนี้ไงเขาก็เลยมาจ่ายให้เราด้วยไงคะทุกคนเห็นไหมมันคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่แท้ทรูทุกคนต้องคิดให้ออกมองให้เป็นค่ะมองเป็นเห็นงานค่ะทุกคนงานนี้นะคะไม่มีอะไรยากนะคะในโลกนี้นะคะมีแต่เรานะคะไม่เอาตัวเองมาเรียนรู้นะคะในเรื่องใหม่ๆในเรื่องจริงทุกคนไม่เอาแต่ไปเอาเรื่องที่มันไม่จริงนะคะทุกคนเรื่องไม่จริงคือคุณได้เงินของตัวคุณเองค่ะแต่เรื่องจริงคือฉันจะต้อง สร้างแขนสร้างขาสร้างแขนสร้างขาให้มันเกาะเกี่ยวกันค่ะแล้วไปด้วยกันค่ะขยับขึ้นไปทีละกระดานทีละกระดานทีกระดานเพราะอะไรคะลงทุน 1,000 ค่ะเริ่มต้นแค่ 1,000 นะคะเสร็จแล้วเอาไงคะทุกคนเริ่มต้นด้วย 1,000 เสร็จแล้วก็เอาตรงเนี้ย นะคะ ขายชวนขยายบอกทีมงานเฮ้ยช่วยกันขายช่วยกันชวนช่วยกันขยายแค่2คนเองทำไมจะหาไม่ได้วันนี้หาไม่ได้พรุ่งนี้ก็หาได้พรุ่งนี้หาไม่ได้มะรืนก็หาได้เพราะทุกธุรกิจคุณก็ต้องชวนก็ต้องขายก็ต้องขยายเช่นเดียวกันเหมือนธุรกิจหนึ่งค่ะ เจ๊ของพันนะคะเจ๊ FC เจ๊ FC ของพันเนี่ยก็ไปขายสินค้าค่ะก็ต้องขับรถค่ะทุกคนไปเขาเรียกอะไรนะไปอะไรอ่ะ ทำตัวอย่างเนาะแบบทดลองใช้สินค้าค่ะทุกคนแปลว่าอะไรคะทุกคนเฮ้ยค่าเดินทางเท่าไหร่อ่ะ มันมีค่าเดินทางและถามว่า ไอสินค้าที่เราอ่ะจะต้องเอาไป เขาเรียกว่าไปทำตัวอย่างอ่ะนึกออกไหมคะไปทาให้พี่น้องเราดูเนี่ยค่ะเราต้องใช้ เงินของเรานะในการซื้อมานึกออกไหมคะทุกคน เราก็ต้องใช้เงินของเรานะในการซื้อมาแต่ทำธุรกิจลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มของเราเนี่ยค่ะคืออะไรคะซื้อครั้งเดียวจบค่ะอยู่ในมือถือของเราค่ะเสร็จแล้วทำไงคะเอาตัวเนี้ยค่ะไปขายไปชวนไปขยายจบค่ะทุกคนม้วนเดียวจบนะคะพอเราเกิดลูกขึ้นมาหลานเหลนโหลนนะคะภายหน้านะคะก็จะเกิดเท่าไหร่คะเต็มนะคะเต็มผังโครงสร้าง30เมตรนะคะแปลว่าอะไรคะเกิดการซื้อซ้ำปุ๊บค่ะทุกคน รีรันค่ะไปอีกรอบนึงให้เราเกิดช่องนะคะขึ้นมาอีกผังหนึ่งเห็นไหมคะเราก็รับรายได้โอ้อะไรมันจะเจ๋งขนาดนี้คะทุกคนก็ต้องเอาตัวเองมาเรียนรู้ค่ะและนะคะพอเรานะคะแบ่งรายได้ออกมาปั๊บค่ะทุกคนแบ่งรายได้ออกมาปั๊บนะอ่ะรายได้นี้นะคะนอกจากเอาไปซื้อถูกขายแพงแล้วใช่ไหม <laughs> ยังมีอีกค่ะทุกคนเอาไป staking ค่ะ staking คืออะไรไม่ต้องไปคิดเยอะถ้าอยากจะรู้นะคะไปหาอากูถามเลยอากูคะ staking คือนะคะ จะออกมาเป็นตับเลยค่ะให้ทุกคนอ่านค่ะไปอ่านค่ะแต่เอาง่ายๆสบายๆแบบพันนะคะคืออะไรการ staking อ่ะก็จะเหมือนการฝากประจำนั่นเองค่ะทุกคนเอาเงินบาทนะคะไปแปลงเป็น OC ของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะก็เอา OC ของเรานะคะฟาดเข้าไปค่ะในการ stake ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเราเลือกสิเราจะเอาเท่าไหร่30วัน60วันหรือปีหนึ่งเอาปีหนึ่งได้ 12% โอ้ 12% เลยเหรอธนาคารได้เท่าไหร่ล่ะ 1-5% เราก็คิดสิคิดเฮ้ยเอาป่ะอ่ะถามว่าฝากธนาคารเสี่ยงไหมก็เสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยใช่ไหมเพราะว่าธนาคารบอกว่าไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารนะคะเงิน1ล้านของเราเป็นไงคะธนาคารก็จ่ายแค่1ล้านนะคะถ้าเกิดเกิน1ล้านธนาคารก็ไม่รับผิดชอบเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือสินทรัพย์ของเราค่ะเรามาเรียนรู้ค่ะว่าเฮ้ยเขาฝากอย่างไรเขาถอนแบบไหนนะคะตรงนี้ถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงค่ะเสี่ยงแค่ว่าก็เราไม่ถ้าเราไม่ถอนอะนึกออกไหมถ้าเราไม่ถอนเงินมันก็กองอยู่อย่างนั้นนึกออกไหมคะมันก็ไม่ได้มาเข้าในกระเป๋าเราไงแต่ถ้าเกิดเราถอนนะคะเราก็ได้ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เงินก้อนก้อนนั้นนะคะเข้ามาเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ค่ะคือมันง่ายสบายชิลเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะค่ะทุกคนก็เอาตัวเองค่ะเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจ OxCASH นะคะก็ติดต่อนะคะคนแชร์นะคะหรือ OMC นะคะใครที่ OMC นะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะทุกคนง่ายๆสบายชิลแล้วเราไปหาเงินด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้นะคะ <laughs> ก็ขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะพี่จุคะก็เดี๋ยวพวกเราคะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พวกเราคะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะคะ NFT 15 เพราะอะไรคะเพราะเราคู่ควรค่ะคู่บารมีเพราะเราคู่ควรเพราะเราคู่ควรด้วยความรู้นะคะประสบการณ์ลงมือทำนะคะและเราก็จะได้รับเงินตรงนั้นเข้ากระเป๋าเราค่ะทุกคนและจะเป็นเหมือนกันทุกๆชั้นค่ะทุกคนทีละชั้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 นทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้สุดยอดเลยโค้ชพันจ้าโอ้ ยอดเยี่ยมเลยนะท่านมีแต่เรื่องจริงแล้วก็ทำง่ายๆทุกเรื่องเลยก็ขอให้ทุกท่านติดตาม